เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามิสเตอร์จอห์น การไหว้ครูแบบพรหมสี่หน้ามีอยู่ สิบแปด ขั้นตอนเชียวนะ เริ่มจากยืนสงบนิ่งพนมมือเอาไว้ที่หน้าอก จากนั้นคุกเข่าลงกับพื้นโดยนั่งลงไปบนสันเท้าทั้งสองข้าง ในวิชามวยไทยเรียกว่าท่าเทพนม จากนั้นกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ลงบนพื้นดินสามครั้ง ใช้มือขวาวางไปบนพื้นแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาสามครั้ง ยืนขึ้นอย่างมีความมั่นใจ เท้าทั้งสองข้างชิดติดกัน จากนั้นนำมือมาพนมไว้ที่หน้าอกทั้งสองข้าง แล้วก้าวขาซ้ายขึ้นไปบนบันได เอาล่ะ มิสเตอร์จอห์น ท่าเนี้ยต้องยืนกึ่งกลางของเชือกนะ ทำจิตใจให้สงบ แล้วเตรียมจิตใจและร่างกายให้พร้อม ในการที่จะเข้าไปในสังเวียนต่อสู้มวยไทย จับเชือกให้มั่นแล้วก็กระโดดข้ามทันทีเลย หลังจากกระโดดข้ามเชือกแล้วมายืนตรงกลางเวที มือทั้งสองข้างในวิชามวยไทยเรียกว่าท่าเทพนม จากนั้นก็ไหว้ทำความเคารพผู้ชมทุกๆด้านของเวทีนะ ให้เหมือนพี่สมจิตที่ได้เหรียญทองมาไง หันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ แหงนหน้าดูท้องฟ้า สูดลมหายใจลึกๆสามครั้ง เท้าชิดไหว้ เงยหน้าหัวแม่มือซ้าย ปิดรูจมูกซ้าย สูดลมหายใจลึกๆ เงยหน้าหัวแม่มือขวา ปิดรูจมูกขวา สูดลมหายใจลึกๆ ใช้ปลายเท้าซ้ายเขียนวงกลมบนพื้น วนหมุนตามเข็มนาฬิกาสามรอบ แล้วกระทืบกลางวงกลมหนึ่งครั้ง ย่อเข่าซ้าย ทรุดตัวลงนั่ง หลังเท้าขวาทับเท้าซ้าย กางฝ่ามือทั้งสองไว้บนต้นขา นิ้วชี้หากัน ไหว้ท่าเทพนม กราบเบญจางคประดิษฐ์หนึ่งครั้ง โดยคว่ำฝ่ามือซ้ายลงสัมผัส นั่งบนส้นเท้า เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง โน้มตัวไปข้างหน้า เหยียดแขนไปด้านหลัง เคลื่อนมาวางสันมือไว้ข้างลำตัว แล้วลากขอบสัมผัสพื้น จนมือทั้งสองมาชิดกันอยู่ด้านหน้า ดึงมือทั้งสองมาชิดหน้าอก ถวายบังคมโดยแขนทั้งสอง เหยียดตึงพุ่งไปข้างหน้า แล้วยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ตามองตามมือ ดึงปลายนิ้วแตะหน้าผาก แล้วดันแขนเหยียดตึงขึ้นเหนือศีรษะ ตามองตามมือ กอบพระแม่ธรณีด้านซ้าย แล้วก็กอบพระแม่ธรณีด้านขวา ท่าปฐมเหยียดเท้าขวาไปข้างหน้า กำหมัดหมุนมือทั้งสองข้างเป็นวงกลมสามรอบ ท่าขึ้นพรหม ยกตัวขึ้นเข่าขวาตั้งฉาก ลำตัวตั้งตรง กางแขนขนานกับพื้นออกไปด้านข้าง พร้อมหมุนมือเป็นวงกลมไปข้างหน้า และกระดกเท้าซ้ายขึ้น กอบพระพายกตัวขึ้น เข่าขวาตั้งฉาก ลำตัวตรง เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง รวบมาหมุนมือทั้งสองเป็นวงกลมสามรอบ หงเหิน กางแขนออกด้านข้าง ยกแขนขึ้นลงลักษณะหงส์บินสามครั้ง กระดกหางหงส์โน้มตัวไปข้างหน้า เข่าขวาจรดพื้น กระดกสันเท้าสามครั้ง หงส์สะบัดหาง สะบัดหน้าไปทางซ้าย มองดูเท้าหลัง สะบัดหางหงส์สิบวินาที ท่าสองเมฆ ดึงตัวกลับ นั่งท่าพรหม กำหมัดหมุนมือทั้งสองข้าง สามรอบ และหยุดมองท้องฟ้า ลอดท่อนแขนทั้งสอง ปั้นเม็ดขนุน ใช้ฝ่ามือหมุนประคองกันไปมาสามรอบ ท่ายืนไหว้เทพนิมิต ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ยกเท้าซ้ายสัมผัสพื้น หมุนมือทั้งสองข้างสามรอบ ยกเข่าขวาเสมอเอว มือขวาวางบนเข่าขวา แขนซ้ายวางบนหน้าผากเหนือคิ้ว หันฝ่ามือออก ลากเท้าขวาชิดหน้าซ้าย ยกเท้าขวาสัมผัสพื้น หมุนมือทั้งสองสามรอบ ยกเข่าซ้ายเสมอเอว มือซ้ายวางบนเข่าซ้าย แขนขวาวางบนหน้าผากเหนือคิ้ว หันฝ่ามือออก พระรามแผลงศรสองครั้ง มองดูคู่ต่อสู้ว่าโดนลูกศรที่ยิงไปหรือเปล่า ย่างสามขุม เข้าหาคู่ต่อสู้สามก้าว แล้วยืนไหว้